พญาครุฑครับวันนี้ผมกำลังพูดถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนบูชากันนอกจากองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีองค์พญาครุฑครับ ตั้งไว้ในสำนักงานและในที่สำหรับนักบริหารโดยตรงเลย บางคนไม่รู้นะฮะเกิดอะไรเกิดขึ้นครับคือผมจะมาเฉลยนะครับหนึ่งสถานที่บางทีทำมาค้าไม่ขึ้นบางทีเกิดอาถรรพ์ต่างๆคนทำของบ้างอะไรบ้างหรือสถานที่นั้นเกิดเคยมีเรื่องที่ไม่ดีมาก่อนอยู่สถานที่นั้นเช่นเป็นบ้านเก่าเมืองร้างหรือจะเป็นสถานที่ไปทำถมทับถมของเจดีย์วิหารโบสถ์ของวัดต่างๆแล้วก็มาสร้างบ้านเรือนก็อยู่หรือเราไม่รู้เป็นแหล่งน้ำกุ้งหอยปูปลาแล้วก็มาถมดินไว้เป็นสระน้ำเก่าหรืออะไรต่างๆที่มันอาถรรพ์นะฮะแล้วทำอะไรรู้สึกไม่เจริญขัดกันไปหมดทั้งบริษัทและเจ้านายกองกองกองเนี่ยเหมือนกับว่าไม่มีแรงอ่อนแรงทีเดียวนะครับคนในบริษัทก็ป่วยมั่งมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอยู่ตลอดเวลาแล้วเจ้านายก็ไม่สามารถคุมลูกน้องอยู่เลยเหตุผลเพราะอะไรครับอำนาจบารมีไม่เกิดผมกำลังจะมาพูดถึงเรื่ององค์พญาครุฑครับทุกคนครับองค์พญาครุฑเราตั้งในบริษัทในห้างร้านของท่านนะครับจะช่วยแก้ของเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับท่านเป็นเรียกว่าบารมีอย่างสูงสุดนะครับและเป็นของมงคลที่สิ่งสิ่งมงคลนะครับที่หลายคนไม่รู้นะครับนี่เห็นไหมฮะนี่คือองค์พญาครุฑของนักบริหาร ต้องเป็นแบบนี้ฮะทุกคนครับต้องเป็นแบบนี้นี่คือเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อขันลงหินหรือเนื้อสำริดนั่นเองนะครับไม่ใช่เป็นพลาสติกนะครับหรือเป็นอื่นๆนะครับวัตถุอื่นๆยิ่งดินยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยครับมาจากดินนี้ยิ่งไม่ได้เลยเพราะครุฑท่านสูง นะครับไฟดีนะฮะควงของคนจีนคืออะไรครับควงก็คือลม ใช่ไหมฮะคือองค์พญาครุฑต้องอยู่สูงยิ่งสูงยิ่งดีเหมือนธนาคารเขาตั้งไว้สูงสุดเลยเห็นไหมครับไม่มีต่ำนะฮะต่อมานะครับ จุ้ยคืออะไรน้ำหมายถึงพญานาค นะครับฉะนั้นองค์พญาครุฑจะปั้นหรือทำต้องเป็นโลหะนี้ฮะเห็นไหมฮะนี่คือองค์อะไรก็ว่าเป็นองค์นักบริหารองค์ขนาดนี้ไซส์ขนาดนี้ครับจึงจะเอาอยู่ครับจึงจะเอาอยู่นะครับฉะนั้นจึงมาพูดให้ฟังนะครับเอาแล้วนะครับผมมาพูดถึงเรื่ององค์พญาครุฑต่อ พญาครุฑนี่นะครับหลายคนก็บอกว่าอาจารย์ครับเราตั้งเนี่ยมีบูชาพญานาคแล้วบูชาพญาครุฑได้ไหมมันจะทะเลาะกันไหมคำตอบคือไม่เขาเลิกลาสงครามกันมานับเป็นพันปีแล้วนะครับเขามีแต่ตอนนี้จะสร้างแต่คำดีกันหมดพญานาคก็ สั่งสมแต่จะบุญกุศลจะทำในเรื่องของบุญกุศลนะครับพญาครุฑนั้นท่านจะอยู่ในเรื่องของเป็นเทพเหมือนว่าผู้ใหญ่หน่อยนะครับรักเกียรติรักศักดิ์ศรีนะครับจะไม่ค่อยลงมาเท่าไหร่นะครับฉะนั้นใครบูชาท่านถือว่าดีที่สุดครับในสำนักงานในบริษัทในองค์กรต่างๆนะครับนักบริหารในห้องนักบริหารตั้งเอาไว้เป็นบารมีของท่าน ขจัดพวกลูกน้องบริวารมีปัญหาเอ่ยเราเจ้านายก็อ่อนแอมีปัญหาพลังไม่เกิดอย่างนี้นะครับแล้วก็สามารถดั้งได้นะครับนี่นะฮะคือเรื่องขององค์พญาครุฑครับผมมาเฉลยนะครับว่าครุฑนั้นมีความพิเศษจริงๆทุกคนครับพญาครุฑเนี่ย แก้อาถรรพ์ได้อย่างดีเช่นเราไปเจอสถานที่เช่นวัดล้างบ่อน้ำเก่าอะไรก็แล้วแต่นะหรือสถานที่ที่มันไม่ดีนะฮะตั้งพญาครุฑแก้เลยนะครับหรือเจ็บป่วยบ่อยๆคนทำของลมพัดลมเพมาให้อะไรให้เออเนี่ยใส่เข้าไปนะครับตั้งพญาครุฑมันทำอะไรก็ไม่ได้เอามาตั้งมาใส่เธอเอาบาตรแตกเอามาใส่จะเอาดินเจ็ดป่าช้ามาใส่ในบ้านเราก็ทำไม่ได้เพราะท่านคลุมไว้หมดแล้วนะครับเห็นไหมฮะอย่างธนาคารก็เหมือนกันนะฮะแล้วตั้งไว้สูงๆในธนาคารเนี่ยตั้งไว้สูงเลยครับทีนี้พวกเราเนี่ยจะบูชาได้ไซส์ขนาดนี้แหละแต่ขนาดใหญ่ๆที่แบบธนาคารนั้นต้องได้รับพระราชทานนะครับจึงจะได้นะครับทุกคนครับต้องเข้าใจนะฉะนั้นเราก็บารมีเท่านี้ได้ได้เท่านี้นะฮะประชาชนถ้าหลายคนหลงกลนะฮะไปเอาองค์ใหญ่ๆไว้ในห้องพระเรียบร้อยครับร้อนอยู่ไม่ได้นะครับต้องไซส์ขนาดนี้ที่อาจารย์ให้ดูทุกคนครับการบูชาพญาครุฑนั้นก็คือการอัญเชิญนะฮะอัญเชิญท่านต้องอัญเชิญในช่วงก่อน สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายโมงไม่เกินนี้นะฮะถ้าเชิญท่านตั้งบนหิ้งนะฮะโดยจุดธูปห้าดอกน้ำหนึ่งแก้วแล้วก็พานพานดอกไม้นะฮะพานดอกไม้นะฮะธูปห้าดอกนะครับแล้วก็เทียนสองเล่มนะครับแล้วก็จะมีดอกไม้วางไม่ต้องดอกไม้ อะไรดอกดาวเรืองไม่ใช่นะฮะเป็นดอกไม้ธรรมดานี่แหละวางใส่พานแล้วก็วางแล้วก็เชิญท่านขึ้นหิ้งนะครับแล้วก็มีน้ำแต่วันต่อไปไม่มีก็ได้นะครับแล้วก็กราบยกมือไหว้ท่านเฉยๆขอพรท่านก็เพียงพอแล้วอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะตั้งน้ำไว้ข้างหน้าท่านก็ได้นะก็ถือว่าดีไม่เป็นไรนะครับการเชิญเที่ยงนั่นคือว่าท่านนั้นเป็นเหมือนพระอาทิตย์ตะวันตรงหัวนั้นถือว่าเด่นสุดและดีสุดนะครับไฟดีนะนั่นคือตัวท่านคือลมและสูงสุดนะครับฉะนั้นการบูชาพญาครุฑนี่นะครับหลายคนกลัวนะครับว่าเอ๊ะผมเกิดวันนั้นวันนี้แล้วบูชาได้ไหมได้ทุกทุกวันแหละครับท่านไม่ได้ทำร้ายท่านหรอกครับนั่นคือความเชื่อหรือการพูดกันมาต่อๆเฉยๆแต่มันการสงครามมันหยุดไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะนาคหรือจะเป็นครุฑเนี่ยเขาหยุดไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ต่างคนต่างปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในเรื่องสมาธิหาบุญเข้าใส่ตัวทุกทุกองค์ทุกรูปเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเทพองค์ใดนะครับทุกคนครับผมชื่ออาจารย์โรจน์หรือสินแสริชาเสียนะครับใครที่อยากจะได้นะครับอยากจะได้แล้วก็อย่างเนี้ยฮะต้องผมแนะนำว่าต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถือว่าจะเป็นมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัวอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับนี่คือองค์พญาครุฑรอบแรกไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีรอบสองอีกนะครับเรื่องขององค์พญาครุฑว่าบูชานะครับหรือเพิ่มเติมอย่างไรผมจะไม่แนะนำอีกทีแต่มาบอกว่าพญาครุฑตั้งไว้ในสำหรับนักบริหารดีที่สุดครับวันนี้ไปแล้วครับจากกระผมอาจารย์โรจน์หรือสินแสริชาเซียอย่าลืมนะครับกดหัวใจกดลิงก์หรือชมคลิปอื่นๆของผมได้อีกนะครับหรือไม่เข้าใจทักทายมาพูดคุยกันได้ยินดีให้คำปรึกษาวันนี้สวัสดีครับ